สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภาพโคตรุชัย เป็นประธานกลุ่ม ทอผ้าไหมบ้านโคกยางหมู่ที่ 5 ตำบลกันทรารมอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ค่ะนี่นะคะเป็นการขั้นตอนกวักไหมเข้าอันพวง หรือว่าเข้าท่อ PVC ตรงนี้นะคะพอเสร็จจากตรงนี้เสร็จเราก็จะไปขึ้นลำตรงนู้น นี่ค่ะ ค่ะพอจาก เราขึ้น
กว่า
กวักตรงนั้นเสร็จเราก็จะมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นการขึ้นลำ นี่ค่ะลำ นี่ค่ะ อุปกรณ์การขึ้นลำ เราก็จะหมุนตัวนี้ไปทีละลำลายตรงนี้นะคะ แบบนี้
พอครบแล้ว
พอครบแล้วเราก็จะ ใช้ เชือกฟางหรือว่าเชือกมาร้อยเอาไว้แล้วเราก็จะเอาออกจากตรงนี้แล้วก็ไปเป็นการย้อมเป็นการมัดฟางใช่ค่ะได้หนึ่งหัวหนึ่งหัวนี้จะได้2ผืนนะคะแล้วก็ทำการมัดต่อไปค่ะ
กันมัดก็จะได้หนึ่งหัวพอดีใช่ไหม
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทา น้ำเสียเราเอามาทำให้ดี โอท็อปขายดิบขายดี เพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง
จากขั้นตอนที่เราขึ้นลำเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมาถึงการมัดเป็นมัดลายพระราชทานนะคะลายสิริวชิราภรณ์ค่ะ ซึ่งทางกลุ่มของเราจะมัดได้แบบ ตรงและก็เป๊ะสวยงามค่ะแล้วก็จะมีทางได้รับออเดอร์มาจากทาง อำเภอประโคนชัยพระพลาชัยด้วยค่ะแล้วก็ทางบ้านใกล้เคียงแถวนี้เขาก็ให้เรามัดให้ค่ะขั้นตอนการมัดก็ใช้เวลา ประมาณ5 วันนะคะ เราจะมัดเสร็จมัดย้อมแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการกวักไหม
ตัวอย่างก็เป็นหนึ่งในกลุ่มทอผ้าที่เข้ารับลายผ้าที่อำเภอกระสังแล้วนำมาต่อยอดให้กับสมาชิกกลุ่มนะครับจะสังเกตว่าขั้นตอนนี้ก็คือสมาชิกกลุ่มมีการมัดลายผ้าพระราชทานลายใหม่ลายสิริวชิราภรณ์นะครับซึ่ง มัดลายรับออเดอร์จากทั้งพื้นที่ใกล้เคียงกลุ่มใกล้เคียงและในพื้นที่ของอำเภอกระสังผนวกกับอำเภอใกล้เคียงด้วยเช่นประโคนชัยห้วยราชนะครับแล้วก็พระพาชัยซึ่งก็จะทำให้กลุ่มเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับหลังจากมัดย้อมเสร็จแล้วก็จะส่งต่อให้กับนะครับผู้ประกอบการต่อไป
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทา น้ำเสียเราเอามาทำให้ดี โอท็อปขายดิบขายดี เพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงทีพี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ชื่อของ
อันนี้ลายเก่าหรือลายใหม่คะ
ลายใหม่ค่ะ
ลายใหม่ชื่อลาย
ชื่อว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหม
วชิสิริวะ
สิริวชิราภรณ์
สิริวชิราภรณ์
นะคะ
เล็กๆแค่เข้าใจ
ย้อมด้วย ย้อมด้วยอะไรคะ
สีธรรมชาติ
นั้น สีธรรมชาตินั่นแหละคือสีอะไรคะ ฟางค่ะ
สวัสดีค่ะ